กว่าจะกล่อมลูกหลับได้ว่ายากแล้ว แป๊บเดียวลูกก็ตื่นอีก แบบนี้แม่จะได้นอนไหมลูก ถ้าอยากรู้ว่าทารกตื่นบ่อย ทำอย่างไรดีมาดูกันเลยค่ะ และอย่าลืมแวะกดไลค์เติมกำลังใจให้ทีมงานกันนะคะ ท่านที่กดไลค์ขอให้เจ้าตัวเล็กไม่ดื้อไม่สนทุกคนเลยค่ะ ถึงแม้ว่าคนเป็นแม่จะทำเพื่อลูกได้ทุกอย่าง แต่การพักผ่อนนอนหลับก็เป็นเรื่องที่จำเป็นนะคะ ลูกน้อยต้องการการพักผ่อนเพื่อเจริญเติบโต แม่เองก็ต้องการพักผ่อนฟื้นฟูร่างกาย ให้พร้อมกับการเลี้ยงลูกในทุกวันเช่นกันค่ะ ดังนั้นถ้าทารกตื่นบ่อยทำอย่างไรดีไปดูกันเลย ทารกแรกเกิดถึง 3 เดือน เด็กทารกแรกเกิดจะใช้เวลากับการนอนมากถึงวันละ 16 ชั่วโมง และมักตื่นขึ้นมาทุก 3-4 ชั่วโมงเพื่อกินนมค่ะ ดังนั้นช่วงนี้คุณแม่ต้องปรับตัวกันหน่อยนะคะ แต่หากลูกตื่นบ่อย ตื่นทุกชั่วโมงทั้งๆที่เพิ่งกินนมไป เช็คผ้าอ้อม เช็คที่นอนแล้วไม่พบความผิดปกติ คุณแม่ลองปลอบลูกให้หลับยาวตามนี้นะคะ 1. กอดลูกน้อย อุ้มลูกบ่อยๆ ใช้ร่างกายของคุณแม่ให้ความอบอุ่นแก่ลูก ทำให้ลูกน้อยปรับตัวได้ดีขึ้นและช่วยกระตุ้นการสร้างน้ำนม แต่หากคุณแม่ไม่สะดวกอุ้มลูกบ่อยๆ ใช้เป็นผ้าห่อลูกก็ได้เช่นกันค่ะ ยิ่งเป็นผ้าที่มีกลิ่นของคุณแม่ยิ่งดี เพราะว่าบางครั้งลูกผวาตื่นเพราะรู้สึกไม่ปลอดภัยนั่นเอง 2. โยกเบาๆ อุ้มลูกพร้อมกับโยกเบาๆ ร้องเพลงกล่อมลูกและลูบบริเวณจมูกเบาๆ ก็จะช่วยให้ลูกรู้สึกผ่อนคลาย 3. ใช้เสียง White Noise เป็นเสียงที่ช่วยให้ทารกหลับง่ายขึ้น เนื่องจากทารกชินกับเสียงเลือดที่ไหลผ่านรกขณะที่ยังอยู่ในท้อง เสียงนี้จะคล้ายกับพวกเสียงไดร์เป่าผม เสียงทีวี ดังนั้นคุณแม่สามารถเปิดเสียงนี้คลอเบาๆในห้องลูกได้นะคะ ทารก 3-6 เดือน ในช่วงวัยนี้ลูกจะนอนนานขึ้นแล้วค่ะ ประมาณ 14-16 ชั่วโมงต่อวัน นอนกลางวัน 2-3 ครั้ง ไม่ควรปล่อยให้ลูกนอนกลางวันเกิน 1 ชั่วโมงนะคะ เพราะจะส่งผลถึงการนอนหลับช่วงกลางคืนได้
Okay.
หากลูกตื่นมากินนมแล้วไม่ยอมหลับแนะนำให้ทำแบบนี้ค่ะ 1. ห้ามเปิดไฟ ในช่วงที่ลูกน้อยตื่นขึ้นมากินนมกลางดึก ให้คุณแม่ป้อนเงียบๆ ห้ามเล่นกับลูกห้ามเปิดไฟหรือว่าทำให้ลูกตื่น เพื่อให้ลูกหลับต่อได้เร็วขึ้น 2. นำของเล่นที่ลูกชอบมาวางไว้ บางคนจะรู้สึกอุ่นใจหรือสบายใจถ้าได้กอดหมอนตุ๊กตาหรือว่าผ้าเน่าค่ะ 3. โอบกอดลูก หากลูกร้องไห้ให้โอบกอดลูกตบก้นลูกเบาๆ ไม่นานก็จะเคลิ้มหลับไปแล้วล่ะค่ะ 4. สำรวจเหงือกของลูก เด็กบางคนอาจฟันกำลังขึ้นทำให้ร้องไห้งอแง ไม่สบายตัวไม่สบายปาก ถ้าคุณแม่เห็นเหงือกแดงๆมีจุดขาวๆแล้วก็อาจหายางกัดเย็นๆมาให้ลูกนวดเหงือกเบาๆก็จะช่วยได้ค่ะ ทารก 6-12 เดือน วัยนี้ลูกจะนอนกลางคืนนานเกือบตลอดคืน โดยจะนอนประมาณ 13-15 ชั่วโมงต่อวัน ควรให้ลูกดื่มนมรอบสุดท้ายก่อนเที่ยงคืน แต่หากลูกยังตื่นอยู่ลองทำตามนี้ค่ะ 1. หากิจกรรมให้ลูกทำในช่วงเย็น วิธีนี้จะช่วยให้ลูกหลับยาวขึ้นได้ แต่อย่าให้ลูกเหนื่อยจนเกินไปนะคะ เพราะไม่อย่างนั้นลูกอาจจะฝันร้ายสะดุ้งตื่นได้ 2. หากลูกปวดเหงือกเพราะว่าฟันขึ้น ให้นวดเหงือกเบาๆ ทาเจลบรรเทาอาการปวดเหงือก หรือให้ลูกทานยาแก้ปวดตามแพทย์สั่งได้ค่ะ 3. เริ่มทานอาหารแข็ง การที่ลูกร้องงอแงอาจเป็นได้ว่าเขาหิว ในวัยหลัง 6 เดือนการทานนมแม่ล้วนอาจจะไม่เพียงพอ หากลูกยังตื่นมาร้องงอแงอยู่ อาจต้องให้ลูกทานอาหารแข็งเพื่อให้อยู่ท้องค่ะ สำคัญมากๆที่ต้องทำเป็นนิสัยตั้งแต่เด็ก มีบรรยากาศในการนอนหลับที่ดี เพื่อคุณภาพการนอนที่ดี ส่งผลให้ลูกน้อยเจริญเติบโตได้เต็มที่นั่นเองค่ะ ดูแลลูกไม่ให้บกพร่อง เพราะลูกต้องพักผ่อนเพื่อเติบโต
อยากรู้อย่าลืมกด subscribe ปุ่มวงกลมตรงกลางไว้นะคะ และกดปุ่มกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่อัปเดตก่อนใคร